ต้นดอกเชอรี่นะคะนี่ ผักเสี้ยนเมืองนอกนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ผักกลุ่มฝรั่งนะคะ ขี้เหล็กฝรั่งนะคะ ต้นฟันสิงโตนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่สวนดอกไม้นะคะไม่ใช่มันคือวัชพืช เพราะว่ามันขึ้นเยอะมากเลยค่ะ มันขึ้นตามที่ว่างนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างนะคะ หลังบ้านเนี่ย เป็นพื้นที่กว้างเลยนะคะ แล้วเขาไม่ได้ปลูกอะไร มันขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นฟันสิงโตนะคะ คือมันกินได้นะคะ ดอกมันก็กินได้ ดอกเนี่ยเขาเอาไปทำน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยค่ะ ก็กินได้นะ คนไทยเอาไปแกงเป็นขี้เหล็กนะคะ แล้วก็รากมันนะคะ ประเทศอังกฤษแล้วก็อีกหลายประเทศนะคะ คือลงทะเบียนว่ารากมันเป็นยาสมุนไพรเลยนะคะ ว่างๆก็ต้องมาถอนหญ้าแล้วจ้ะ ดูรากมันอะขนาดต้นเล็กๆนะคะ รากยาวมาก ต้นฟันสิงโตเนี่ยนะคะ เป็นพืชที่ทนทานมากเลยค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็ตายยากนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ พอดอกมันแก่นะคะ มันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ เกสรเยอะๆนะคะ ลมมาแรงๆนะคะ เดนมาร์กลมแรง มันปลิวไปทั่วเลยจ้า โดยเฉพาะหลังบ้านนะคะ ลมปลิวมาเข้าไปในสนามหญ้า สนามหญ้าหลังบ้านจ้า เต็มไปด้วยต้นฟันสิงโตต้องมาถอนทุกปีเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะเก็บใบนะคะ ไปทำแกงขี้เหล็กนะคะ แล้วเรามาเก็บกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีเยอะมากเลยจ้า เหลืองอลามไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยจ้า ทุ่งดอกไม้นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ โอเค ตอนนี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแกงกันค่ะ นี่นะคะ ต้นเชอรี่นะคะ ต้นนี้ดอกร่วงหมดแล้วค่ะ เหลือนิดเดียวนะคะ นะคะ มันขึ้นเต็มสนามหญ้าเลยนะคะ เพิ่งตัดไป2 วันนะคะ งอกอีกแล้วค่ะ งอกไวมากเลยค่ะ ตัดปุ๊บงอกปั๊บเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูต้นแอปเปิลกับเชอรี่จ้า นี่นะคะ ต้นดอกเชอรี่นะคะนี่ สวยนะคะ ดอกเยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่เป็นลูกดกเต็มต้นนะคะ เดี๋ยวดอกร่วงก็จะเหลือไม่เท่าไหร่อะค่ะ อันนู้นค่ะ แอปเปิล นี่ค่ะ เหมือนดอกไม้เลยไหมคะ อันนี้สีชมพูนะคะ นุ่นสีขาวคนละพันธุ์นะคะ นะคะ ดอกเชอรี่กับดอกแอปเปิลจะคล้ายๆกันนะคะ ช่วงนี้แหละค่ะ โอ้ ต้นไม้นะคะ ก็จะออกดอกขาวอย่างนี้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไปทางไหนก็จะขาวอย่างนี้เลยนะคะ แอปเปิลป่าเชอรี่ป่าก็ดอกสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ผักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกงกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแกงแบบใส่กะทิกันก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่กะทิที่เหลือนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำปลานะคะ นี่เป็นน้ำปลานะคะ จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ชิมเลยนะคะ อันนี้แกงแบบง่ายๆเลยนะคะ ขมปลาแรมปลาแรมค่ะ นะคะ น่าจะพอใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเอา หนังหมูโรยนะคะ เวลากินจะได้กรุบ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 นะคะ ถ้าไปใส่ในหม้อเลยมันจะไม่กรุบนะคะ มันจะกลายเป็น นิ่มไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปตอนนี้ร้อนๆเลยนะคะ น้ำกำลังร้อนๆ เดี๋ยวมันก็ยุบตัวนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะอาหาร4เมนูจากผักที่เก็บมานะคะ ผักจากธรรมชาติ อันนี้นะคะกระเทียมป่าลวกจิ้มนะคะ เพราะว่าผัดกินบ่อยแล้วก็เลยเบื่อแล้วค่ะ นะคะอันนี้ค่ะผักเสี้ยนเมืองนอกนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ อร่อยเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ ผักกลุ่มฝรั่งนะคะ กลุ่มฝรั่งดอง อันนี้เป็น มโนว่าเป็น ขี้เหล็กฝรั่งนะคะ ต้นฟันสิงโตนะคะ แกงใส่หมูใส่หนังหมูนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ แต่ละอย่างนะคะ อันนี้ ต้นฟันสิงโตนะคะ แกงใส่หมู ใส่หนังหมู ใส่แคบหมูนะคะ อร่อยค่ะ คล้ายแกงขี้เหล็กเลย คล้ายเลยค่ะ เพราะว่าใบเขานะคะจะ นิ่มๆนะคะ เหมือนยอดขี้เหล็กเลยนะคะ นะคะ ขนาดแกงแบบง่ายๆเลยนะคะ ใส่เครื่องไม่ครบนะคะ นะคะ ใช้ได้เลยจ้ะ แต่ต้องเก็บแกงทุกปีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ใบกระเทียมป่าจ้ะ หวานแล้วมีประโยชน์มากเลยนะคะ ประโยชน์เยอะมาก ลดไขมันในเส้นเลือด อันนี้น้ำพริกปลากระป๋องนะจ๊ะ ปลากระป๋องที่นี่จ้ะ นัวมาก ปลากระป๋องเขาแบบนัวน้ำมะเขือเทศเขาแบบนัวอร่อยมากเลยจ้ะ นะคะ ขอบอกว่า ต้นอันนี้นะคะ กระเทียมป่าเนี่ยนะคะ หวานมากจ้ะ คือแบบ จะใส่อ่อมลวกจิ้มหรือว่าผัดนะคะ ผัดไปหลายรอบแล้วค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาลวกจิ้มนะคะ เมนูตัวมา อันนี้นะคะ กลุ่มฝรั่งจ้า กลุ่มฝรั่งดองจ้ะ อร่อยค่ะ เหมือนกลุ่มบ้านเรา มีความมันๆนะคะ เหมือนเดะเลยค่ะ จะบอกว่านี่เหมือนมาก แล้วนี่นะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งดองแล้วก็เหมือนผักเสี้ยนไทยเลยนะคะ เพียงแต่ว่าลำต้นเขาไม่เหมือนค่ะ ลำต้นเขาจะเป็นแบบต้นเป็นกิ่งขึ้นมาเฉยๆ แต่ผักเสี้ยนไทยจะเป็นแบบแตกกิ่งออกด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ผักจากธรรมชาติเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฤดูใบไม้ผลิ ก็จะกินผัก เก็บจากธรรมชาติเนี่ยนะคะ มีหลายชนิดนะคะ ที่ยังไม่ได้ไปเก็บนะคะ ที่กำลังงอกก็มี นะ ดองผักเสี้ยนอร่อยมากจ้า กำลังกินจ้ะ ไม่เปรี้ยว อร่อย โอ้ตอนนี้มันโนว่านั่งกินอยู่ที่เมืองไทยนะจ๊ะ กินอย่างนี้นะคะ เจริญอาหารเลยจ้ะ สรุปนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ <laughs> ชอบทุกอย่างเลย ชอบทุกอย่างเลย นี่ก็อร่อย นี่ก็อร่อย แต่แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็ไม่กิน ผักจากธรรมชาติเขาก็ไม่กิน แต่ส่วนตัวชอบกินค่ะ อันนี้แกงคือเอาหมูไปใส่ในกระทะแบบว่าให้มันสุกก่อนนะคะ เพราะว่าพอดีตอนทำอาหารเนี่ย ย่างหมูให้แฟนก็เลยเอาหมูไปย่างก่อน เวลาไปใส่ในกระทะในหม้อมันจะได้ไม่คาว มันได้ ได้ความกรุบกรอบจากหนังหมูนะคะ สงสัยว่าวันนี้ข้าวหนึ่งจานคงไม่พอนะคะ ต้องเติมข้าวแน่นอนค่ะ แกงนี่ใส่หนังหมูใส่แคบหมูเนี่ยกรุบกรุบกรอบเป็นแบบ ไม่อยากจะโม้ อ๋อลืมบอกนะคะ อันนี้ยิ่งแกะใบต้นฟันสิงโตเนี่ยยิ่งต้มนานยิ่งความขมยิ่งหายไปนะคะอันนี้พอตอนลวกหนึ่งน้ำใช่ไหมคะแล้วเอามาแกง พอแกงเสร็จแล้วต้มนานนะคะ ตอนนี้ขมนิดเดียวเองค่ะ ขมน้อยมากนะคะ ไม่ต้องต้มถึง2น้ำนะคะ แต่ว่าความขมนี่เป็นยานะจ้า ก็คือหวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ คือเป็นยาระบายนะคะ ผักผลไม้อะไรผักที่มีรสขมเนี่ย มีฤทธิ์เป็นยาระบายนะจ๊ะ กินค่ะมีประโยชน์เหมือนกินสมุนไพรนะคะ โอเค ยังไงก็ขอตัวกินก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ